เฮ้ย เฮ้ยอะไร เอ้า เฮ้ยนี่มันอะไรครับเนี่ยบั๊กเลยรู้จักกิ่งไม้เทพเจ้าปะตัวนี้แหละ ชัวร์ 100% ดัด เอาแล้วครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม7บาทกันอย่างเช่นเคยนะฮะซึ่งในวันนี้เลยผมจะไปเปิดกาชา EP ที่ 2 ของตู้เมเลโอดัส 3,000 ปีตัวนี้เช่นเคยเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้ผมจะเปิดจนถึงการันตี 300 เพชรเพราะว่าจากคลิป EP ที่แล้วเนี่ยผมขาดไป 300 เพชรผมจะมาเปิดไงคลิปนี้เลยจัดให้นะฮะผมก็ได้เติมไปใครบอกไม่เติม <laughs> ก็ได้เติมไปนิดนึงนะครับเติมไปแบบขำๆอ่ะสัก1,000 2,000นะเพื่อจะมาเปิดตู้นี้นะครับแล้วก็ไปฟาร์มเพชรมาด้วยซึ่งในวันนี้มันต้องได้การันตีชัวร์ๆ1ตัวก็คือ ulti 3แน่นอนแต่ว่าตลอดทาง300เพชรเนี่ยจานหมีจะได้หรือเปล่าคือพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะได้ซาริเอลหรือเปล่า
Okay.
<laughs> คงไม่ได้หรอกมั้งจานคลิปนี้คงจะไม่ตามติดทุก EP ใช่ไหมซาริเอลเด็กเวนอันนี้คือแบบผมขอเลยนะฮะไม่ต้องตามติดขนาดนั้นมาเราก็ไปดูกันฮะว่าจานหมีจะเกลือไหมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับคนไหนที่ดูอยู่ในตอนนี้นะฮะก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับซาริเอลด้วยแล้วกันถ้ายิ่งไลค์เยอะเนี่ยซาริเอลก็จะมาไม่ใช่ซาริเอลก็จะไม่มานะฮะมาไปดูตู้กันฮะ แล้วก็ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าช่วงนี้ คอมผมมันมีปัญหานะฮะก็ลง Windows ใหม่จะลง Windows ใหม่แล้วก็อาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะครับในหลายๆวันนี้เพราะว่ามันค้างไง render แล้วค้างนะครับเล่นเกมไม่ค้างแต่ render แล้วค้างผมก็งงเหมือนกันนี่คือแบบเป็นแท้นะเนี่ยถ้าแบบเป็นปลอมมันจะขนาดไหนนะฮะก็มาแจ้งให้ทุกคนรู้แล้วกันว่าอาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะครับช่วงนี้อาจจะลงคลิปประมาณ 6 โมงเย็น 1 ทุ่มนะก็ติดตามรอกันด้วยนะครับอ่ะในวันนี้นะฮะผมมีตั๋วอยู่10ใบก็คือได้จากกิจกรรมนั่นแหละ10ใบนะครับเป็น quest แล้วก็มีเพชรอีก270เม็ดนะฮะก็จะเปิดจนครบการันตี300พอดีหรือว่า900การันตีก็เลือกดัตมาแน่นอนแหละผมไม่มีใครเลือกตัวอื่นหรอกมั้งใช่ไหมทุกคนมีซาริเอลหรือเปล่าเนี่ยไม่มี <laughs> โทษโทษโทษเดี๋ยวมันออกมาอย่าไปทักจานอย่าไปทักเยอะอ่ะนะครับมาเรามาเปิดกันดีกว่าคนไหนที่เปิดกาชาแล้วก็มาเมนใต้ล่างคลิปได้นะว่าจานผมเปิดเนี่ย900เพชรเนี่ยได้กี่ตัวก็มาเมนใต้คลิปได้นะครับหรือว่าเปิด300เพชรได้กี่ตัวก็มาขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดกันได้นะฮะใต้คอมเมนต์ข้างล่างเลยนะแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับมาตูมแรกกับตั๋วฟรี10ใบ11ตัวแรกในตำนานไปครับผมอัดแล้วใช่ไหมอัดแล้วแหละมานะครับตูมแรกจานหมีจะเกลือหรือเปล่ายังไงสิ โอเคครับผมตูมแรกยังไงท้องฟ้ามันสว่างอย่างนี้มันสว่างกิ้งเลยถือกิ่งไม้โดนต่อยชัวร์จังหวะนี้โดนต่อยชัวร์นี่ไงโปรยเกลือในตำนาน คือแบบโปรยเกลือเก่งนะช่วงนี้คือไม่เคยได้ตัวละครจากตัวฟรีมานานแล้วตั้งแต่ไอ้ตู้เลยนะไอ้ตู้ที่ผมเคยโพสต์ไปอะที่ได้ตัวฟรีอะน่าจะเป็นตู้ summer มั้งตู้ว่ายน้ำใช่ไหมหรือเปล่าวะลืมแล้วคือนานมากแล้วมานี่คือ30เพชรแรกนะครับก็ใช้เพชรแรกกับตูมที่22หรือว่าตูมที่2ของคลิปนี้ ไปครับผมในตำนานหรือเปล่าจานวันนี้เอาแล้วมีหมู่ฮอก ป๋าเอ้ยกระพริบตาอย่างนี้แปลงร่าง2ถือกิ่งไม้เดี๋ยวนะ skip เลยอย่างนี้ skip เลยเรียบร้อยโอ้โห SR SR อลิซาเบธตัวเดียวเท่านั้นโต้งๆเลยอะไรกันครับเนี่ย มาครับผมตุ้มที่3ในตำนานไปฮะอยากได้อยากโดนเมเลียดัสเนี่ยไหนดูซิว่าคลิปนี้จะได้ ulti ตันหรือเปล่ายังไงกระพริบตา มาดิครับแปลงร่าง2ถือกิ่งไม้ skip ดิ skip โชว์ได้ มันต้องอย่างนั้นดิจาน SR ยับยับมาครับผมตุ่มที่4ไปฮะ SR ยับยับเลยหรือเปล่าคลิปนี้ถือกิ่งไม้ทองฟ้ามืดมืดตึบเลยคลิปนี้ มืดตึบเก่งยังไงโดนต่อยหรือเปล่าไม่โดนต่อยรู้เรื่อง skip เลยรู้เรื่อง SR โอ้โหอาเดน เฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> นี่คือผ่านมา4ตูมแล้วทุกคนเกือบครึ่งทางแล้ว300เพชรไม่ออกเลยหรือ SSR ออกสักหน่อยไหมผ่านปีใหม่มาแล้วออกสักหน่อยไหม มาครับตูมที่5ในตำนานไปฮะ เอา ผมว่าน่าจะมาชัวร์แล้วแหละนี่ไงแปลงร่าง3 skip แดงไงแล้วก็ดาวตกด้วยยังไงล่ะไม่โดนต่อยด้วยเอาละเรามีลุ้นละ ตูมนี้เรามีลุ้นแล้วทุกคน มาครับยิงมาเลยเฮ้ยกลัวที่ไหนอ่ะ ให้แบบให้2ลูกเลยยิงมาเนี่ย รู้จักกิ่งไม้เทพเจ้าป่ะ ไปกิ่งไม้เทพเจ้าไงทะลุไม่ทะลุอ่ะ อย่างนี้เปลี่ยนสีชัวร์ ไม่เปลี่ยนสี <laughs> โอจานนี้ชัวร์เก่งชัวร์จนมั่ว มาครับ ตูมที่5ตำนานเกิดหรือเปล่ามหาเทพหลุดมาแล้ว1ตัว ตัวที่2มาจำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> เลยไม่พูดไงตัวที่3 SR ตัวแรกนี่ไงบันในตำนานบันนรกอันนี้บันคุกตัวที่4ตัวที่5นี่แหละดัดมาดิครับ ดัดตัวเขียว ไม่ใช่แล้วนี่มันโดร <laughs> โดร skip เลยจังหวะนี้ มาตูมที่6ก่อนการันตี ไปครับผม ขอหน่อยเมเลียวดัตขอพี่หน่อยได้ไหมอยาก ulti แบบ4 ulti 5อะไรเงี้ยคลิปเนี้ย ได้ไหมครับผมปีใหม่ทั้งทีอะเนาะ skip ดิ โอ้โหโอ้ซีดเลย ผมนี่ซีดเลย มาตูมที่7ไปฮะยังไงครับผมมีดาบเหล็ก ดาบเหล็กไม่ใช่ดาบหักซะด้วยแล้วก็ skip เหลืองโดนต่อยไหมไม่แปลงร่างอย่างนี้โดนต่อยชัวร์ไม่โดนต่อยวะมีลุ้นอยู่ถือว่ามีลุ้นอยู่ตานี้ตูมนี้ยังไงครับ ยิงมาดิครับ skip ไหม skip โชว์เลยดิจานนี่ไง SR แบบโคตรเยอะ SR 6 ตัวโคตรเยอะ มาตูมที่ 8 ตูมที่ 8 แบบเบิ่มๆ อย่างอ้าวรอบนี้ skip แดงว่ะ ดาวตกอย่างนี้คุยกันได้หน่อยแปลงร่าง2ดาวตกอย่างนี้คุยกันได้หน่อย ยังไงอ่ะโดนต่อยไหมอ่ะไม่โดนต่อยด้วยโดนต่อยได้ที่ไหนละจานมันการันตีไปแล้วตีลุงนั่นแหละครับไปโดนที่หน้าขอโดนที่หน้าไม่โดนที่หน้าว่ะเสมอเฮ้ยทำไมวันนี้แบบเฮ้ยอะไรเอ้า เฮ้ยนี่มันอะไรครับเนี่ยบั๊กเลยเป็น2ตัวเฉยอย่างนี้คือมาเปล่า อย่างนี้คือมาไหมครับบั๊กอย่างนี้ หรือว่าไม่บั๊กวะหรือว่าแบบเป็น secret หรือเปล่านานๆได้ทีตั้งแต่ตู้เลยนะตู้เซนเยอร์ติงมาไอแบบอย่างเงี้ยคุ้นๆเหมือนกัน นะฮะมาตัวที่2นะครับตัวที่3นี่แหละ SR ตัวที่4ตัวนี้เปล่า ไม่ใช่นะเฮ้ยแต่ว่า SR ได้เยอะเหมือนกันนะฮะทุกคนผมขอแบบดัส 3,000 ปีสัก2ตัวในตุมนี้ได้ไหม โอกาสเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แหละอย่างน้อยต้องมา1ตัว มาตัวที่5นี่แหละครับผม SSR ตัวแรก โกเทอร์เฟสโอ้จบแล้วมิตรภาพคือได้โกเทอร์เฟสเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเรายังมีหวังอีกตัวหนึ่งมีลุ้นอีกตัวหนึ่งนี่แหละ SR มาดิครับกิลทันเดอร์เฮ้ยทำไม SR เยอะจังเลยอะ SR เอ้ย เฮ้ยทำไม SR เยอะจังอะทุกคน <laughs> SR มากกว่า R เลยนะเนี่ยรู้สึกใช่ปะ อ่ะโอเค R ออกแล้ว <laughs> ไม่น่าทักเลยจูดมา SR อีกแล้วอ่ะเกียนมอมา นี่แหละโอ้ยังไม่ถึงไงยังไม่ถึงไงตัวนี้แหละชัวร์ 100% ดัด
Surprise, motherfucker.
แม่งเสียเวลาทำมาหากิน
โอ้ my friend เรียบร้อย ก็เป็นเซลดิส UR ด้วยนะฮะคนไหนที่แบบไม่ได้ปั้นเซลดิสหรือว่าไม่ได้ปั้นตัวไหนไว้เนี่ยนอกจากตัวเฟสเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น UR ทั้งหมดนะแต่ว่าถ้าได้ตัว UR มาแล้วแบบเต็มแล้วเนี่ยปั้นเต็มแล้วก็ได้เป็นเศษ ulti ได้ตัวโกเทอร์เฟสมา ก็ยังดีได้ตัวเฟสนะครับแต่อยากได้แบบดัตอะอยากได้ดัตมาก ตูมที่9ไปครับผมตูมที่9ยังไงอ้าวท้องฟ้าสว่างอย่างนี้แปลงร่าง2 skip เหลืองโดนต่อยหรือเปล่าจานไม่ไหวบอกไหวไม่ไหวบอกไหวไม่ไหวบอกไม่ไหวดัดบอกโรยเกลือยับยับตูมสุดท้ายนี่คือตูมสุดท้ายก่อนการันตี300หรือว่า900เพชร มา การันตีแล้วจานผมขอดัดอีกสักตัวหนึ่งอยาก ulti 4ผมขอ ulti 4ในคลิปนี้ เน็ตมาเบิลแย้ผมขอหน่อยนะเพราะว่าผมจะเอาดัตเนี่ยไปลง PP ไง ต้องมาแล้วหรือเปล่าแย้ มามังกรทองของพี่ อย่าให้พี่ผิดหวังมังกรทองของพี่ถือกิ่งไม้ skip เหลืองท้องฟ้ามืดยังไงไม่แปลงร่างด้วยเรียบร้อยไอ้แย้ ซาริเอลก็ไม่ออก ดัตก็ไม่ออกนะฮะคือเกลือยับอยู่นะคลิปนี้เกลือยับอยู่แต่ไม่เป็นไรเราก็ยังถือว่าก็ได้มาแล้วแหละใน EP แรกได้มาเยอะอยู่นะฮะได้มา2ตัวเอาเรื่องอยู่นะไปเล่นไปมาเราเลือกดัตเพิ่มแล้วกันเพราะว่าจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็น EP แบบเป็น PP ทั้งคลิปเลยอะในเซิร์ฟเก่าอะไรอย่างงี้นะฮะอยากเห็นกันแล้วใช่ไหมล่ะว่าดัต PP ทั้งคลิปเนี่ยเป็นยังไงจะออกเกมหนีกันหรือเปล่านี่คือผมจะไม่ซื้อแฟชั่นด้วยแต่ ulti 3 EP นี้ก็ GG เกลือแดกไปโอเคนะครับผมทุกคนวันนี้ก็เป็นไงกันบ้างนะฮะ EP นี้เป็นไงชอบกันไหมจานหมีเกลือชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบเนี่ยก็ฝากทุกคนเลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะฮะก็หวังว่าทุกคนจะไม่เกลือต้อนรับปีใหม่กันนะในตู้นี้แล้วก็วันที่7นะครับก็รอกันได้ในเซิร์ฟเอเชียอาจจะวันที่7นะฮะคงไม่เข้าพรุ่งนี้หรอกหรือว่าไม่เข้าวันที่4หรอกใช่ไหมล่ะเพราะว่าผมทำคลิปวันที่3ไงคลิปเนี่ยวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนเดี๋ยวผมขอไปอัพ ulti ของดัตก่อนคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดที่ผมนะครับส่วนคลิปหน้าจำคลิปเลยนะครับก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะส่วนนั้นนะผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผมไปแล้วเรียบร้อย ulti 3 go go เบิ่มเบิ่ม
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。